รวบหนุ่มลักรถกระบะ ขณะเจ้าของจอดเข้าห้องน้ำ อ้างเห็นติดเครื่องทิ้งไว้ จึงขับลงใต้จะไปหาเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ร่วมกันจับกุมนายพงษ์อายุ สามสิบห้า ปี ในข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ พร้อมด้วยของกลางเป็นรถกระบะยี่ห้อมาสด้าสีบรอนซ์เงินหนึ่งคัน จับกุมได้ที่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก ตำบลห้วยโรง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ พฤษภาคม ก่อนเกิดเหตุ นายกมลผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถ ได้จอดรถสตาร์ทเครื่องเอาไว้ จากนั้นได้ลงไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม เมื่อกลับมาปรากฏว่ารถกระบะหายไป จึงประสานเจ้าหน้าที่ช่วยติดตาม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำหน่วยบริการวังมะนาว ได้รับการประสานจากชุดสืบสวนสภ.เมืองนครปฐม แจ้งเหตุคนร้ายขโมยรถกระบะคันดังกล่าว ซึ่งทราบว่าผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์หมวดจังหวัดราชบุรี มาก่อเหตุดังกล่าว ก่อนจะทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ และขับรถกระบะของผู้เสียหายหลบหนีมุ่งหน้าลงภาคใต้ โดยชุดจับกุมทำการสืบสวนพบว่ารถคันดังกล่าวขับมุ่งหน้าลงใต้ทางจังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงได้มีการออกตรวจในพื้นที่บนถนนเพชรเกษม จนกระทั่งพบรถคันดังกล่าว บริเวณหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี จึงเข้าทำการสกัดจับรถคันดังกล่าวเอาไว้ได้ จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าขับรถจักรยานยนต์มาที่เกิดเหตุ เห็นรถกระบะคันดังกล่าวจอดติดเครื่องอยู่พอดี จึงขโมยรถเพื่อจะขับไปหาเพื่อนในภาคใต้ ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ที่สภ.สวนผึ้ง เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องต้นควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
รถรถคันนู้นได้ไหม